ผมก็เพิ่งมา กราบนมัสการกับหลวงพ่อทองใบนะครับ
ครับ
ได้ ธงเล็กๆเหลืองๆไปแขวนหน้า
ครับ
รถ
ขอให้พี่ตูมตามเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่
ครับ
วฟ้าเมืองไทยมากราบหลวงพ่อ
ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องสาธารณชนนะครับประเทศไทยของเราที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะช่วยมาไม่ใช่ช่วยฮะคือบังคับให้มากันเลยแล้วกันมาบูชาหลวงพ่อทองใบนะครับสุดยอดท่านนอนท่านจำวัดไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับผม นะครับก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมานะครับผมได้มาเยี่ยมเยียนและนมัสการหลวงพ่อนะครับกลับไปโชคดีแน่นอน
ครับ
ครับผม
ครับ ลูกศิษย์ผู้ถือย่ามให้หลวงพ่อทองใบติดจะติดโตใน ยุคท้ายๆนะครับก่อนหลวงพ่อจะละสังขาร
ภาพและวิดีโอนี้อาจมีถ้อยคำรุนแรงเด็กและเยาวชนควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำในการชมวิดีโอนี้
วัดอบทมนะครับ อดีตพระเกจิที่ สังขารไม่เน่าเปื่อยมา20 กว่าปีแล้วนะครับ เปิดไฟปะหนูเปิดไฟก็ได้ นี่ครับ วันนี้พี่ตูมตามเชิญยิ้มนะครับดาราและตลก
เราเล่นเสร็จ
แถวหน้าเมืองไทยมากราบหลวงพ่อทองใบนะครับ
67
นี่ครับ
ไม่ใช่ ผมเป็นลิเก อ๋อ
นี่ครับพี่ตูมตามเชิญยิ้ม
สวัสดีครับวันนี้ได้มาที่ มณฑปของ
หลวงพ่อทองใบ
หลวงปู่ทองใบนะครับสุดยอดมาก เข้ามานี่เย็นสบายเลยนะครับหลวงปู่นอนหลับสบาย ครับเดี๋ยวผม
วันนี้พี่ตูมตามมาทำอะไรครับที่อบทมครับ
มาวิ่งเก็บลูกฟุตบอลครับผม
ไม่มาทำบุญจุดวัตถุประสงค์ครับ
อ๋อ เอาของมาบริจาคนักเรียนแล้วก็ร่วมทุนกัน ทำหลายๆอย่างครับมีทีมงาน102บางซื่อนะครับ วันนี้สนุกมากได้การต้อนรับอย่างดีมากเลยครับ
ครับ
เพราะว่า <coughs> ผมก็เพิ่งมา กราบนมัสการกับหลวงพ่อทองใบนะครับได้
ครับ
ธงเล็กๆเหลืองๆไปแขวนหน้ารถ
ครับ
ครับ
ขอให้พี่ตูมตามเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่
ครับ
วฟ้าเมืองไทยมากราบหลวงพ่อ
ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องสาธารณชนนะครับประเทศไทยของเราที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะช่วยมาไม่ใช่ช่วยฮะคือบังคับให้มากันเลยแล้วกันมาบูชาหลวงพ่อทองใบนะครับสุดยอดท่านนอนท่านจำวัดไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับผม นะครับก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมานะครับผมได้มาเยี่ยมเยียนและนมัสการหลวงพ่อนะครับกลับไปโชคดีแน่นอน
ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ตูมตามนมัสการหลวงพ่อเลยครับ
ครับ ครับอย่าไหว้นานฮะหวยออกไปแล้วครับผม
หลวงพ่อเคยให้หวยถูก12 ล้านมาแล้วนะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วเชิญขอได้นะครับอันนี้ของจริงครับ
ใช่ ใช่ ครับผมแต่ขนาดรถมัน73มันยังไม่แทงเลย เนี่ย373นั่นแหละจอดอยู่นั่นเนี่ย มันบอกมันลืม
ได้นี่เลย
ได้ได้ไม่เป็นไรนะ
ครับพี่
เชิญเลยครับ
นี่ครับไปดูใกล้ๆได้นะครับสรีระสังขาร จะมีคนนำปลาทูสดๆมาแก้บน
อ๋อครับ
แล้วก็เป๊ปซี่ แล้วก็นมข้นหวานขอได้ไหว้รับ
กล่าวบนเลยก็ได้ครับ
เมื่อกี้ถามหลวงปู่แล้วหลวงปู่บอกพูดเยอะผมตามอ่ะ กำลังสวดไม่ยอมสวด
ไปดูแอร์เลย ได้ ข้างบนเลยครับนั่ง ไหว้
โอ้โหนอนแบบไม่เน่าไม่เปื่อยอะ แล้วผมดำเงี่ยมเลยดูดิ
เหรียญห้าหล่นมาเฉยเลย งวดหน้าจะออกเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เก็บไปทำไมล่ะดูดิ
หล่นที่ไหน
เนี่ยกราบหลวงปู่หล่นมาเฉยผมก็นึกว่าเหรียญผมเอาเหรียญผม
เลขอะไรครับ
เหรียญห้า
เหรียญห้าหล่นมา
ว่าเลขพศอะไ
พศอะไรพศอะไร
โอ้ยขนลุก
25อะไร
หลวงพ่อให้พี่มั้งเงินฝันถุง
เออใช่
25อะไร
เท้าซ้ายเกียร์
ใช่ผมก็นึกว่าเหรียญผมหล่นมาจากกระเป๋าเนี่ยเหรียญผมอยู่นี่
533 535
เนี่ยเอาละหลวงปู่ให้ฝันถุงหลวงปู่
ไม่รู้ว่าปู่ให้ใครเดี๋ยว
ให้กู
นี่ก็เป็นรูปปั้นแมวนะครับที่ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาแก้บนพระเดชพระคุณหลวงพ่อทองใบ นี่ก็เป็นกระดานหมากรุกนะครับ รวมถึงจะเป็น หมากพลู แล้วก็จะมีปลาทู และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น หนังตะลุงนะครับที่หลวงพ่อชอบมากเลย
นึกยังไงว่าอายคนไม่มีวันไหนเดิมแบบ
นี่ครับลุงมนัสอำไพ
แกก็ลบ ออกไปไว้กับข้างหน้า ที่ล้อลบ
ลูกศิษย์ผู้ถือย่ามให้หลวงพ่อทองใบติดจะติโตใน
ผ้า ขึ้นสตาร์ท สตาร์ทไงไม่ติด
ยุคท้ายๆนะครับก่อนหลวงพ่อจะละสังขาร
ไม่ติด
พอดีวันนี้พี่
ก็นึก
102 บางซื่อเขานำอุปกรณ์การกีฬามามอบให้
รถออกมาเนี่ย น่ากลัว
นักเรียนโรงเรียนวัดอุทมนะครับ
อย่างท่าน
เขาก็เลยอยากรู้อยากทราบประวัติ
นั่ง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ที่
ทองใบจิตติโต
มารับก็พอมาถ่ายรูปท่าน แปะ
ติดเลย
แก มัน มีหลายๆอย่างที่ท่านนั่นที่เราไม่รู้เราเนี่ยไม่เหมือน
ครับ
ใคร
มีพี่หมายเขาส่งอันนี้ให้ดูอยู่ครับ ไปไหมพี่ไปเดี๋ยวผมพาไปคันสีดำอ่ะ
อ๋อเพิ่งจะประสบการณ์เมื่อ2-3 วันเนี้ยใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โหกลางลำเลยอ่ะ
เพื่อนผมก็ล่วงผมก็ล่วงรถอ่ะ
นะ แคล้วคลาดแคล้วคลาดมา
แล้วมันมี
ผมก็เจอกับตัว
ครับ
พ่อตา เรา แต่ก่อนจะรับแขกอยู่ตรง ชั้นล่าง ตรงนี้ลง ชั้นเดียวเป็น ตาม
ขยับรถให้ครับ
เดี๋ยวนี้อยากกินอะไร อยากกินนกว่ะ เราบอกว่าอยากกินนกว่ะ นก ขาดคำ นกพิราบ ตกอยู่หน้ากุฏิ ตายหน้ากุฏิ พ่อตาบอกว่าขนลุก ตั้งแต่ปีแปด แล้วเรื่องเมตตาเนี่ยไม่ต้องพูดวันนั้น แต่ก่อนนี้จะมาอยู่ผัดเวรกัน ครับ คือพวกผู้ใหญ่พวก ครูบาอาจารย์ที่เกษียณแล้วหรือผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี่ยก็จะมาผัดอยู่กับท่านเวรละ วันละคนสองคนสามคน วันนั้น เวรผม หลวงพ่อไปฉันที่ตลาด
ครับ
ไปฉันที่ตลาด กลับมาก็บอก แต่พอกลับมาเนี่ยแต่จะต้องเป็นโตไปสองเป็นโต วันนั้นผมก็นึกยังไงไม่รู้หลวงพ่อบอก เฮ้ย ท่านพูดเหมือนกูงั้นเนี่ย ไปเอา ปิ่นโตนะวางข้างบนกุฏินะแล้วมีถาดเทให้หมดเลย มีแมวให้มันกินมัน ยิ่งมีเป็ดพะโล้ ผมก็อยากกินเป็ดพะโล้จังเลยวันนั้นไม่รู้ยังไง บอกพ่อ ผมขอเป็ดพะโล้กินได้ไหม แกบอกไม่ได้ แกบอกแกพูดว่าไม่ได้เอ้าทำไมล่ะหลวงพ่อผมขออย่างเดียว แกบอกว่าพวกมึงอะไปหากินได้ แกบอกว่าพวกมึงเนี่ยไปหากินแต่หมาแมวเนี่ยไปหากินไม่ได้ นี่เขาก็เตรียม คุณ เย็นเนี้ยเมตตาเนี่ยนะ ก่อนต้นตา ก็มี แต่ท่านจะไอ้สังกะสีเก่าๆนั้นเอามา นกให้หมากับแมว จริงจัง เขาจะเอาข้าว
ครับ ก็จบคลิปไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปที่พี่ตูมตามเชิญยิ้ม ดาราศิลปินตลก แนวหน้าของ เมืองไทยอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้มานมัสการ หลวงปู่ทองใบฐิตจิตโตณวัดอบทมณมณฑป นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆของทางช่อง Ebtm FC นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรางวัลที่ 1 กันนะครับ สวัสดีครับ